สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับบรรยากาศ ต้อนรับคณะทัวร์ 150 ท่านของร้านทะเลเป็นใจจันทบุรีนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ ถ้ามีลูกค้าสนใจจะมาเป็นหมู่คณะเป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัวหรือเป็น หมู่เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถจองล่วงหน้า เราจะจัดเตรียมอาหารไว้ ให้ตรงกับความต้องการแล้วก็อยู่ในงบของลูกค้านะคะ อันนี้เป็นทัวร์ 150 ท่านค่ะ ทั้งหมด 20 โต๊ะนะคะ โต๊ะละ 8 ท่านค่ะ เป็นพื้นที่ จัด ในตัวร้านทั้งหมดนะคะ ถ้ามาช่วงเย็นจะสามารถไป outdoor ที่สนามหญ้าได้ค่ะ อันนี้ก็รถ ของลูกค้าก็เข้ามาจอดแล้วค่ะ ทั้งหมด 3 คัน 4 คันค่ะ จอดที่หน้าร้านได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็อาหารก็จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ อุ่นร้อนนะคะ พร้อมทานค่ะ และก็มีอาหารให้สำหรับ สตาฟนะคะ ไกด์แล้วก็ทีมงานทุกท่านฟรีเลยนะคะ ลูกค้าทุกโต๊ะของเราจะได้บริการรับบริการเป็นผลไม้ฟรีเสิร์ฟทุกโต๊ะนะคะ ไม่คิดสตางค์ค่ะ นะคะก็ ลมเย็นพัดจากทะเลมานะคะอิ่มหนำสำราญกันไปค่ะอย่าลืมนะคะสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ ร้านทะเลเป็นใจจังหวัดจันทบุรีค่ะ อยู่ใกล้ๆวัดโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ หาดเจ้าหลาวค่ะ แวะมา ดูสถานที่ก่อนได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ